สิงโตทำร้ายผู้ฝึกระหว่างโชว์ในคณะละครสัตว์ ชะตากรรมของสิงโตวัย 6 ปีจากคณะละครสัตว์ในภาคเหนือของฝรั่งเศสกำลังเป็นที่ถกเถียงกัน หลังจากการโจมตีผู้ฝึกระหว่างการแสดง ในช่วงเย็นของวันที่ 6 พฤษภาคม ผู้ชมประมาณ 100 ราย ได้ไปร่วมชมการแสดงที่น่าประทับใจของคณะละครสัตว์บัฟฟาโล ประมาณ 5 โมงเย็น ผู้ฝึกสิงโตวัย 30 ปีกำลังปิดการแสดง หลังจากที่เขาส่งสิงโต2ตัวกลับเข้ากรงที่ด้านหลังเวที ทันใดนั้นเขาก็ถูกตะปบจากทางด้านหลัง ขณะที่ผู้ชมต่างก็ตกตะลึงในความสยดสยอง ในระหว่างการโจมตี เจ้าสิงโตได้ขย้ำเหยื่อเข้าที่คอ ก่อนจะสะบัดเขาไปมาอย่างน้อย 10 วินาที เมื่อนึกถึงชีวิตของมันที่ต้องถูกขังอยู่ในกรง ถูกเฆี่ยน ถูกเอาไม้จิ้มและทำให้หวาดกลัวตลอดเวลา มันไม่น่าแปลกเลยว่าทำไมเจ้าสิงโตตัวนี้เลือกที่จะระบายอารมณ์กับผู้ฝึกขนาดนี้ หลังจากตั้งสติได้ เจ้าหน้าที่ของคณะละครสัตว์ก็ได้ใช้น้ำยาเคมีดับเพลิงพ่นไล่มันออกจากตัวผู้ฝึก ผู้ฝึกเคราะห์ร้ายได้รับบาดเจ็บที่ขาและหลังจากกรงเล็บและเขี้ยวของสิงโต เขาได้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลบริเวณใกล้เคียงโดยเฮลิคอปเตอร์ สมาชิกคณะละครสัตว์กล่าวกับสื่อมวลชนว่าเจ้าสิงโตโจมตีและแสดงให้เห็นว่ามันเหนือกว่าเราทำให้เราไม่สามารถจะใช้มันแสดงได้อีกต่อไป